สวัสดีค่ะพี่น้อง มาค่ะมาได้เวลาเดินดงแล้วค่ะ เนาะพี่น้องเนาะ ต่อจากนี้ไปก็สิได้เริ่มลงคลิปแล้วค่ะพี่น้อง จากความคิดถึงก็สิกลายเป็นความรำคาญแล้วบัดนี้พี่น้องเนาะค่ะเนาะ ว่างแล้วค่ะ มา สิพาเข้าป่าเด้อค่ะมื้อนี้ตามมาเลยค่ะ อันป่าช่วงนี้ก็สิแห้งแน่อยู่ดอกค่ะพี่น้อง เพราะว่าฝนบ่ตกหลายมื้อแล้วค่ะ รายงานอากาศว่าสิตกมื้อนี้ แต่บ่ทันได้เห็น บ่ทันได้เอ่อมีวี่แววเลยค่ะพี่น้อง ป่าก็เลยเป็นสีแห้งๆ ยืนเซาเมียอยู่ค่ะพี่น้อง เสียงพระเอกเราอั่น เราตัดฟืนค่ะพี่น้อง ตัดฟืนไว้ถ้าผิง จูลี่ยืนเซาเมีย จักสิได้ยินบ่เนาะค่ะเนาะ อันบลูเบอร์รี่ก็เซาขายแล้วเด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็ ลูกค้าก็ยังพอมีแหน่อยู่แต่ว่าแฮ่งบ่ แต่แฮ่งบ่ยุ่งปานช่วงก่อนหน้านี้ค่ะ จูลี่ก็เลยสิ มีเวลาพอสิมีเวลาว่างแล้วล่ะค่ะตอนนี้ ถ้าเที่ย <laughs> ถ้าเที่ยเพิ่นถ้าเที่ยมีคนสงสัยเนาะค่ะเนาะจูลี่หายไปไสคือบ่เห็นลงคลิป ก็จั่งที่ บอกค่ะ ขายบลูเบอร์รี่อยู่เก็บบลูเบอร์รี่อยู่เนาะค่ะ ยืนเซาเมียก็เลยเว้าสู่กันฟังพี่น้อง บ่ได้ย่างโดนเมื่อยขนาดเด้ค่ะ บ่แม่นเว้าเล่นเด้นี่เว้าอีหลี บ่ได้ย่างเกือบสิเป็นเดือนค่ะพี่น้อง เซาเมื่อยไป ไปต่อบัดนี้พี่น้อง โอ้ก็สวนยางขึ้นมาฮอด พระเอกแล้วแล้วพอดีพี่น้องผุ่นลงไปแล้ว จูลี่ขึ้นมาฮอดพอดี ไป เข้าป่า หาเห็ดเฮาซะนะ พาไปทางใดก็พามาทางเก่า พามาหม่องเก่านี่ล่ะค่ะ สิมาจอบอีกพี่น้อง งวดที่แล้วมาเป็น คือโชคดีเติบ มื้อนี้เป็นจั่งใดแน่ สรุปแล้วก็เป็นคือสีแห้งๆค่ะ <laughs> ย้านบ่คือ โอ้นั่นเด้น่ะ เห็นแล้วเห็นแล้ว อืม เบิ่งดูพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ นี่ อันมันแห้งๆค่ะ ขามันหักได้นี่ ดึงขึ้นมาแล้วขาหัก เห็ดมันปูเด้อค่ะพี่น้อง เอาไปงวดที่แล้ว เอาไปผัด เฮ็ดพาสต้า ซอสพาสต้าแซ่บแซ่บค่ะ จังที่บอกค่ะพี่น้อง <laughs> มากินจังใดก็เฮ็ดจังซั่นเนาะค่ะ โอ้ย สายไหม ของงาไม้แป๊บนึงค่ะ พุ่นนะคะพี่น้อง แห้งหลายค่ะ ฝนบ่ตก ดีไปยังอันนี้มันยังขึ้น <laughs> มันยัง มันยังซืนอยู่ค่ะ มันบ่เหี่ยวแห้ง อืม แห้งคักกระดอค่ะ ถ้าให้ฝนตกห้ำจักหน่อยนี่เบิ่ง อืม สงสัยสิขึ้นพึบละเบิ่งทรงพี่น้อง คิดว่า ป๊าดแห้งคักอีหลีแหม พี่น้อง แห้งกระดอกกระเดี้ยอีหลีนี่ แนวฝนบ่ตกโดนแล้วเนาะค่ะเนาะ จักสิว่าจั่งใด โอ้ เสียงคนยิงปืน แต่ว่าบ่อยู่ไกลดอก เสียงอยู่ไกลอยู่แต่แฮ่งได้ยินค่ะ มื้อนี้เป็นสีบ่มานปานใดค่ะ ได้สองดอกนึง ลางคนก็สิว่า เอ้า สองดอกเอาไปเฮ็ดหยัง <laughs> เอาไปไว้ เอาไปไว้ถ้าตื้มกับซุ้มไม้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิได้ออกย่างเรื่อยๆอยู่ มันบ่เน่าบ่เสียง่ายดอกค่ะ เอาไปล้างล้างแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ เอาไว้ถ้า เอาไว้ถ้าตื้มกับซุ้มไม้ เอาไว้ <laughs> เอาไว้ถ้าลุ้นค่ะ ว่าสิมีหมู่บ่เนาะค่ะพี่น้อง ป่ามันแห้งค่ะ แห้งคักอีหลี มางวดก่อนที่ได้ไป ที่ได้ไปหลายเติบนั่น ป่ายังเป็นสีชื้นๆแหน่นิดนึง มามื้อนี้แห้งคักค่ะพี่น้อง บ่คือค่ะ บ่คือ ไปไปออกป่าพี่น้อง มื้อนี้ ซ้ำนั่นล่ะค่ะ สอง สองดอกค่ะ สองดอก สองดอก เสร็จแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ออกป่าซั่นล่ะค่ะ ซั่นกะคลิปนี้ก็เสียไว้เท่านี้ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุกซับสไครบ์เด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปละค่ะพี่น้อง บ่คือดอกค่ะ มื้อนี้ ป่าแห้งโพดเนาะค่ะเนาะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย เอาย่างออกมาได้อีกดอกนึงละค่ะบัดนี้ นี่พวกว่าสิออกป่าแล้ว พวกว่าปิดคลิปแล้ววงหนึ่งหันปิดคลิป ออกมาเห็นเหลือง ห้อยๆอยู่อีกละได้อีกดอกนึง เอาตื้มกันเป็นสามดอกสนะพี่น้อง นั่น สามดอกอยู่ในตาน้ำกันสละเนาะค่ะเนาะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย แล้วสลับบัดนี้พี่น้อง